เทศกาลปีใหม่คือช่วงเวลาแห่งการเคลื่อนย้ายมวลชนครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ท้องถนนสายหลักที่มุ่งหน้าสู่ภาคอีสานคลาคล่ำไปด้วยแสงไฟท้ายรถสีแดงฉาน ทอดยาวไกลสุดลูกหูลูกตาเหมือนงูยักษ์ที่เลื้อยไปตามแนวสันเขา บอยชายหนุ่มวัยสามสิบต้นๆนั่งกำพวงมาลัยรถเก๋งคันเก่าคู่ใจ ที่ผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชน เขากำลังพาตัวเองกลับบ้านเกิดที่จังหวัดอุดรธานี เหมือนกับคนอีกนับแสน ที่ต้องการกลับไปซับน้ำตาและเติมพลังใจจากครอบครัว หลังจากสู้ชีวิตในเมืองหลวงมาตลอดทั้งปี นาฬิกาดิจิทัลบนคอนโซลรถบอกเวลาตีสองยี่สิบห้านาที ความพลุกพล่านของการจราจรที่เคยหนาแน่นในช่วงหัวค่ำเริ่มเบาบางลง เมื่อผ่านช่วงจังหวัดนครราชสีมามาได้สักพักใหญ่ รถส่วนใหญ่เริ่มทิ้งระยะห่าง บางคันเร่งเครื่องแซงหายไปในความมืด เหลือเพียงรถของบอยที่ยังคงวิ่งด้วยความเร็วคงที่ เขาขับรถคนเดียวมาตลอดทาง ไม่มีคนคุยด้วยไม่มีเพื่อนร่วมทาง มีเพียงเสียงเพลงลูกทุ่งหมอลำจากวิทยุที่เริ่มขาดขาดหายหายเพราะสัญญาณที่ไม่เสถียร ความเหนื่อยล้าเริ่มกัดกินร่างกายของเขาอย่างช้าๆ เปลือกตาที่เคยหนักอึ้งเริ่มตกลงมาบ่อยครั้งขึ้น กาแฟกระป๋องที่สามที่ดื่มไปเมื่อสองชั่วโมงก่อนหมดฤทธิ์ไปนานแล้ว สิ่งที่เข้ามาแทนที่คืออาการวูบ อาการที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนขับรถทางไกล ภาพถนนเบื้องหน้าเริ่มพร่ามัว เส้นแบ่งเลนสีขาวที่พุ่งเข้าหาตัวรถกลายเป็นภาพหลอนที่เต้นระลิกเหมือนมีชีวิต บอยสะดุ้งเฮือกเมื่อล้อหน้าซ้ายเหยียบเข้ากับแถบชะลอความเร็วเสียงดังครืด เขาหักพวงมาลัยกลับเข้าเลนโดยสัญชาตญาณ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมานอกอก เหงื่อเม็ดโป่งผุดขึ้นตามไรผมทั้งที่แอร์ในรถเย็นเฉียบ ไม่ไหวแล้วเขาคิดในใจ ร่างกายกำลังประท้วงถึงขีดสุด ถ้าฝืนขับต่อไป เขาอาจจะไม่ได้กลับไปฉลองปีใหม่กับแม่แต่อาจจะได้กลับไปในรูปแบบของชื่อในข่าวหน้าหนึ่งแทน เขามองหาป้ายปั๊มน้ำมันแต่ดูเหมือนโชคชะตาจะไม่เข้าข้าง ช่วงถนนสายรองที่เขาเลือกใช้เพื่อเลี่ยงรถติดนี้ค่อนข้างเปลี่ยว สองข้างทางมืดสนิท มีเพียงแสงไฟหน้ารถของเขาสาดส่องไปบนต้นไม้ใหญ่ที่ยืนทะมึนอยู่ริมทาง ปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่ที่มีร้านสะดวกซื้อสว่างไสวดูเหมือนจะหายไปจากสารบบ เหลือเพียงความมืดและความเงียบสงัด ทันใดนั้น สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นป้ายไม้เก่าๆปักอยู่ข้างทาง แสงไฟหน้ารถกระทบเข้ากับตัวหนังสือสีขาวซีดๆที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆพอจับใจความได้ว่า บริการห้องพัก ยี่สิบสี่ ชม เลี้ยวซ้าย ห้าร้อย เมตร บอยไม่ลังเลที่จะแตะเบรกและเปิดไฟเลี้ยว แม้ป้ายจะดูไม่น่าไว้วางใจ แต่สัญชาตญาณความต้องการพักผ่อนมันรุนแรงกว่าความกลัว เขาคิดแค่ว่า ขอแค่มีที่นอนเอนหลังสัก สามถึงสี่ ชั่วโมง ให้พ้นความง่วงนรกนี้ไปได้ พรุ่งนี้เช้าค่อยตื่นมาเดินทางต่อ
รถเก๋งคันเก่าเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนลูกรังที่แยกออกจากถนนลาดยาง ความแตกต่างของพื้นผิวถนนทำให้ตัวรถสั่นสะเทือนไปทั้งคัน ฝุ่นสีแดงฟุ้งกระจายขึ้นมาทางด้านหลังเมื่อล้อรถบดเบียดไปกับพื้นดิน สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากถนนโล่งกว้างกลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่กิ่งก้านสาขาสานกันแน่นอยู่เหนือหัวบดบังแสงดาวและดวงจันทร์จนมิด ระยะทางห้าร้อยเมตรที่ป้ายบอกไว้ดูเหมือนจะยาวนานกว่าความเป็นจริง บอยขับรถคลานไปข้างหน้าอย่างช้าๆไฟสูงหน้ารถส่องให้เห็นป่าหญ้าคาที่ขึ้นสูงท่วมหัวทั้งสองข้างทาง ไม่มีบ้านคน ไม่มีเสาไฟส่องสว่าง มีเพียงความมืดที่โอบล้อมรถของเขาไว้เหมือนจะกลืนกิน ความรู้สึกไม่ชอบมาพากลเริ่มก่อตัวขึ้นในใจบอย ปกติโรงแรมหรือรีสอร์ทน่าจะมีไฟป้ายบอกทางหรือมีแสงไฟส่องสว่างบ้าง แต่นี่กลับมืดสนิท ยิ่งขับลึกเข้าไปทางยิ่งแคบลงเรื่อยๆจนกิ่งไม้ไรรถขูดกับตัวถังรถเสียงดังชวนขนลุก ในขณะที่เขากำลังคิดจะถอดใจและหาที่กลับรถ แสงไฟสีส้มนวลตาหนึ่งก็ปรากฏขึ้นที่ปลายทาง มันเป็นแสงไฟจากหลอดไส้เก่าๆที่ติดติดดับดับๆอยู่หน้าอาคารไม้ชั้นเดียว บอยถอนหายใจด้วยความโล่งอก อย่างน้อยก็มีคน เขาขับรถเข้าไปจอดที่ลานดินหน้าอาคาร สภาพของสถานที่ดูเหมือนรีสอร์ทราคาถูกที่สร้างมานานหลายสิบปี เป็นเรือนแถวไม้ชั้นเดียวยกพื้นสูงหลังคามุงกระเบื้องลอนคู่ที่เต็มไปด้วยตะไคร่น้ำ บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องระงมไปทั่วป่า เขาดับเครื่องยนต์ ความเงียบเข้าครอบงำทันที บอยเย็บกระเป๋าเป้ใบเล็กและล็อกรถ ก่อนจะเดินตรงไปยังส่วนที่ดูเหมือนจะเป็นล็อบบี้ หรือถ้าเรียกให้ถูกคือโต๊ะไม้เก่าๆที่มีช่องกระจกบานเลื่อนเล็กๆกั้นอยู่ ไม่มีพนักงานต้อนรับสาวยิ้มแย้มหรือรปภคอยโบกรถ มีเพียงความว่างเปล่า บอยเคาะกระจกบานเลื่อนเบาๆ ฝุ่นหนาที่เกาะอยู่บนขอบหน้าต่างฟุ้งกระจาย มีใครอยู่ไหมครับ เขาเอ่ยถาม เสียงของเขาแหบแห้งกว่าที่คิด สักพัก ประตูไม้ด้านหลังเคาน์เตอร์ก็เปิดออกมาพร้อมเสียงบานพับที่ฝืดเคือง ชายชราคนหนึ่งเดินออกมา รูปร่างผอมเกร็ง ผิวหนังเหี่ยวย่นคล้ายเปลือกไม้แห้ง แกสวมเสื้อม่อฮ่อมสีซีดและกางเกงขาก๊วย ในตาของแกขุ่นมัวข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างจ้องมองบอยด้วยสายตาที่ว่างเปล่าไร้ความรู้สึก พักคืนหนึ่งครับ บอยบอกความต้องการ ชายชราไม่ตอบรับด้วยคำพูด แกเพียงแค่พยักหน้าช้าๆ ก่อนจะเอื้อมมืออันสั่นไปหยิบกุญแจดอกหนึ่งที่แขวนอยู่บนผนังไม้ กุญแจดอกนั้นผูกติดกับพวงกุญแจไม้สี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ ที่สลักตัวเลขสีแดงเลือนราง หมายเลขหนึ่งศูนย์สี่ แกวางกุญแจลงบนเคาน์เตอร์พร้อมกับสมุดเล่มทักปกสีดำ บอยเข้าใจได้ทันทีว่าต้องลงชื่อ เขาหยิบปากกาที่วางอยู่มาเขียนชื่อและทะเบียนรถ ลายมือในสมุดเล่มนั้นมีอยู่ก่อนหน้าแค่ไม่กี่รายชื่อ และดูเหมือนว่าน้ำหมึกของรายชื่อก่อนหน้าเขาจะซีดจางจนแทบอ่านไม่ออก เหมือนผ่านมานานหลายปีแล้ว เท่าไหร่ครับ บอยถามพลางหยิบกระเป๋าเงิน ชายชราชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว บอยวางธนบัตรสีแดงสามใบลงบนโต๊ะ แกกวาดเงินลงลิ้นชักอย่างเชื่องช้า แล้วชี้มือไปทางด้านขวาของเรือนแถว เป็นสัญญาณบอกทิศทางห้องพัก บอยไหว้ขอบคุณตามมารยาทก่อนจะคว้ากุญแจแล้วเดินกลับไปที่รถ เพื่อจอดหน้าห้องพักหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่ บรรยากาศรอบตัวเย็นลงอย่างประหลาด ทั้งที่เป็นเดือนเมษายนที่อากาศควรจะร้อนอบอ้าว แต่ที่นี่กลับมีลมเย็นเยือกพัดผ่านผิวหนังจนขนลุกชัน กลิ่นหอมเอือมระของดอกราตรีลอยมาตามลม กลิ่นหอมที่ชวนให้เวียนหัวมากกว่าสดชื่น
ห้องพักหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่ตั้งอยู่เกือบท้ายสุดของเรือนแถวไม้ สภาพภายนอกดูทรุดโทรม สีไม้ที่เคยทาไว้ลอกร่อนจนเห็นเนื้อไม้สีดำคล้ำ บอยไขกุญแจลูกบิดที่เย็นเฉียบ เสียงกลไกภายในลูกบิดดังกริกก้องสะท้อนความเงียบ เขาผลักประตูเข้าไป กลิ่นอับชื้นเป็นสิ่งแรกที่พุ่งเข้าปะทะจมูก มันคือกลิ่นของไม้เก่าผสมกับกลิ่นแป้งร่ำโบราณ และกลิ่นจางๆของธูปที่จุดทิ้งไว้ บอยเอื้อมมือไปคลำหาสวิตช์ไฟที่ผนัง หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์กลางห้องกระพริบสองสามครั้งก่อนจะสว่างขึ้น เผยให้เห็นสภาพภายในห้อง ห้องพักตกแต่งแบบเรียบง่ายจนเกือบจะโล่งเตียน มีเตียงไม้สักขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางห้อง ปูด้วยผ้าปูที่นอนสีขาวที่เลื่อมเหลือง ห่มด้วยผ้าห่มนวมลายดอกไม้แบบสมัยก่อนมีตู้เสื้อผ้าไม้บานใหญ่ตั้งอยู่ที่มุมห้อง และโต๊ะเครื่องแป้งที่มีกระจกเงาบานใหญ่ตั้งอยู่ปลายเตียง สิ่งหนึ่งที่ทำให้บอยรู้สึกตะขิดตะขวนใจคือศาลพระภูมิขนาดจำลองที่วางอยู่บนหลังตู้เสื้อผ้า มีพวงมาลัยดอกดาวเรืองแห้งกรังคล้องอยู่ เขาพยายามไม่คิดมากปลอบใจตัวเองว่าเจ้าของที่นี่คงเคร่งครัดเรื่องความเชื่อ บอยวางกระเป๋าลงบนโต๊ะเครื่องแป้ง เขาเห็นเงาตัวเองในกระจก หน้าตาซีดเสียวขอบตาดำคล้ำจากความเหนื่อยล้า เขาตัดสินใจไม่อาบน้ำเพราะบรรยากาศในห้องน้ำที่เป็นอ่างปูนเปลือยกับโอ่งมังกรดูน่าขนลุกเกินกว่าจะเปลื้องผ้า เขาเพียงแค่ล้างหน้าและเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดสบายๆแล้วทิ้งตัวลงนอนบนเตียง เตียงแข็งกระด้างและส่งเสียงดังเอียดอาดทุกครั้งที่เขาขยับตัว ผ้าห่มมีกลิ่นอับเหมือนไม่เคยผ่านการตากแดดมานานปี บอยพลิกตัวตะแคงข้างหันหลังให้กระจกเงาปลายเตียง เขาหลับตาลง พยายามข่มตานอนเพื่อนับเวลาถอยหลังสู่เช้าวันใหม่ แต่ความง่วงที่เคยมีมาตลอดทางกลับมลายหายไปสิ้นเมื่อหัวถึงหมอน บทที่ห้า ผู้มาเยือนที่ไม่ได้รับเชิญ เสียงนาฬิกาข้อมือที่วางอยู่หัวเตียงเดินติ๊ก ติ๊ก ติ๊ก เป็นจังหวะเดียวในความเงียบ ผ่านไปครึ่งชั่วโมง บอยยังคงนอนลืมตาโพลงอยู่ในความมืด ความรู้สึกเหมือนไม่ปลอดภัยคืบคลานเข้ามาเกาะกลุ่มจิตใจ มันเหมือนมีความรู้สึกว่ามีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา แกรก แกรก เสียงเหมือนเล็บขูดกับไม้ดังมาจากเพดานห้อง บอยกลั้นหายใจ ฟังเสียงนั้นอย่างตั้งใจ มันไม่ใช่เสียงหนูวิ่งแต่มันเป็นเสียงลากยาวๆช้าๆและหนักแน่น ดังจากมุมห้องด้านหนึ่ง ลากยาวมาหยุดที่ตรงกลางห้อง เหนือหัวเขาพอดี บอยนอนตัวแข็งทื่อ เขาไม่กล้าแม้แต่จะขยับนิ้ว ความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วห้อง อากาศที่แค่เย็นสบายตอนนี้กลับหนาวเหน็บจนเข้ากระดูก ทั้งที่เขาไม่ได้เปิดแอร์ มีเพียงพัดลมเพดานเก่าๆที่หมุนเอื่อยๆทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงถอนหายใจ ฮ่า เสียงนั้นดังขึ้นที่ข้างหูขวา ชัดเจนเหมือนมีคนมานอนกระซิบอยู่ข้างๆ กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากสัตว์ตายลอยคล้าคลุ้งขึ้นมาแตะจมูกอย่างรุนแรงจนเขาแทบจะอาเจียน บอยตัดสินใจหลับตาปี สวดมนต์บทที่พอนึกออกในใจนะโมตัสสะนะโมตัสสะ ปากเขาสั่นระลิกร่างกายเริ่มขยับไม่ได้ อาการผีอำเล่นเขาเข้าแล้ว เขาพยายามจะกระดิกนิ้วเท้าพยายามจะตะโกน แต่มองไม่เห็นเสียงตัวเอง มีเพียงความอึดอัดเหมือนมีก้อนหินก้อนยักษ์ทับอยู่บนหน้าอก ในความมืดที่เปลือกตาปิดอยู่ เขารู้สึกถึงแรงยุบของฟูกเตียงด้านหลังเหมือนมีใครบางคนค่อยๆคลานขึ้นมาบนเตียงช้าๆ เสียงฟูกลั่นเอียด เอียด ตามจังหวะการเคลื่อนไหว บอยรับรู้ถึงความเย็นที่แผ่มาจากร่างนั้นที่ค่อยๆขยับเข้ามาแนบชิดแผ่นหลัง ลมหายใจเย็นเฉียบรดต้นคอ ขนแขนเขาลุกชันไปทั้งตัว ขอบุญหน่อย เสียงกระซิบแหบพร่ายยานคางดังขึ้นเป็นเสียงของผู้หญิงที่ดูเหมือนไร้เรี่ยวแรงแต่แฝงความอาฆาต บอยรวบรวมสติเฮือกสุดท้ายกัดลิ้นตัวเองจนได้กลิ่นคาวเลือดเพื่อเรียกสติ อาศัยจังหวะความเจ็บปวดกระชากร่างกายให้หลุดจากการเกาะกลุ่ม เขาดีดตัวลุกขึ้นนั่งพร้อมกับหันไปมองข้างหลังด้วยความตกใจความว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่บนเตียง แต่เมื่อเขาหันกลับมามองที่กระจกเงาปลายเตียง หัวใจเขาแทบหยุดเต้น ในเงาสะท้อนของกระจก ภายใต้แสงจันทร์สลัวที่ลอดผ่านม่านหน้าต่างเข้ามา บนหัวเตียงที่เขาเพิ่งลุกจากมา มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนั่งชันเข่าอยู่ ผมยาวรุงรังปิดหน้าปิดตาเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งเนื้อตัวเปียกชุ่มด้วยน้ำโคลนสีดำ เธอกำลังค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองที่กระจกสบตากับเงาของบอย และฉีกยิ้มกว้าง กว้างจนเห็นฟันสีดำที่เรียงรายอยู่ในปาก
บอยตะโกนสุดเสียง ความกลัวระเบิดออกทำลายสติสัมปชัญญะทั้งหมด เขาไม่รอช้าคว้ากุญแจรถและกระเป๋าสตางค์ที่วางอยู่ วิ่งถลาไปที่ประตูห้อง มือไม้สั่นพยายามบิดลูกบิดประตูแต่มันกลับล็อกแน่นทั้งที่เขาไม่ได้ล็อก เสียงหัวเราะคิกคักแหลมสูงดังมาจากด้านหลัง เสียงนั้นเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆเปิดสิวะเปิด บอยตะคอกใส่ประตูเขย่าลูกบิดอย่างบ้าคลั่ง เหงื่อการแตกพลั่กไหลเข้าตาจนแสบ เขาถีบประตูเต็มแรง ปัง จนกลอนประตูหลุดกระเด็น ประตูเปิดออกสู่อากาศภายนอกบอยพุ่งตัวออกมาล้มลุกคลุกคลานที่พื้นดินหน้าห้อง เขารีบตะเกียกตะกายลุกขึ้นวิ่งไปที่รถมือสั่นจนแทบเสียบกุญแจไม่เข้า ในขณะที่เขากำลังไขกุญแจรถ หางตาของเขาก็เหลือบไปเห็นที่หน้าต่างห้องหนึ่งศูนย์สี่ ร่างของผู้หญิงคนนั้นยืนแนบหน้ากับกระจก มือซีดเซียวแปะอยู่ที่บานเกล็ด ดวงตาเบิกโพลงจ้องมองเขาด้วยความเคียดแค้น บอยกระชากประตูรถเข้าไปนั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ ติดเสียลูกพ่ออย่ามางองแงตอนนี้ เครื่องยนต์คำรามขึ้นเหมือนเสียงสวรรค์ บอยเข้าเกียร์ถอยหลังอย่างรวดเร็วโดยไม่สนว่าจะชนอะไร ล้อรถหมุนฟรีบดกับพื้นลูกรังจนฝุ่นตลบ เขาหักพวงมาลัยกลับรถและเหยียบคันเร่งจมมิด ไฟหน้ารถสาดส่องไปตามทางออก ระหว่างทางที่ขับผ่านห้องพักห้องอื่นๆบอยรู้สึกเหมือนเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มยืนอยู่ที่หน้าห้องทุกห้อง บางห้องยืนห้อยหัวลงมาจากชายคาบางห้องนั่งห้อยขาอยู่บนราวระเบียง ทุกสายตาจับจ้องมาที่รถของเขาเป็นจุดเดียว
เขาไม่กล้ามองกระจกหลัง ไม่กล้ามองข้างทาง สายตาจับจ้องเพียงถนนลูกรังเบื้องหน้า เร่งความเร็วฝ่าความมืดและดงหญ้าคาออกมาอย่างไม่คิดชีวิต จนกระทั่งรถกระเด้งขึ้นสู่ถนนลาดยางสายหลัก บอยยังไม่กล้าผ่อนคันเร่ง เขาขับต่อไปอีกเกือบ ยี่สิบ กิโลเมตร จนเห็นแสงไฟสว่างจ้าของปั๊มน้ำมันปตทขนาดใหญ่ ที่มีร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นและรถจอดพักกันเต็มลาน เขารีบเลี้ยวรถเข้าไปจอดในที่สว่างที่สุด ใกล้กับกลุ่มวัยรุ่นที่นั่งดีดกีตาร์กันอยู่ท้ายรถกระบะ เสียงเพลง เสียงคนพูดคุยกันและแสงไฟนีออนทำให้เขารู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ บอยดับเครื่องยนต์ เอนเบาะลงนอน ล็อกรถแน่นหนา หัวใจยังเต้นแรงไม่หาย แต่ความปลอดภัยของโลกมนุษย์ทำให้เขาค่อยๆสงบลง และเผลอหลับไปเพราะความเพลียสะสม โดยไม่กล้าหลับตาจินตนาการถึงภาพที่เพิ่งเห็น แสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านกระจกรถเข้ามากระทบตาบอย เขาตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกปวดเมื่อยไปทั้งตัว นาฬิกาบอกเวลาแปดโมงเช้า บรรยากาศในปั๊มน้ำมันคึกคักไปด้วยผู้คนที่แวะล้างหน้าแปรงฟัน และหาข้าวเช้ากิน เหตุการณ์เมื่อคืนย้อนกลับเข้ามาในความทรงจำ เหมือนภาพยนตร์สยองขวัญ บอยนั่งทบทวนกับตัวเองว่ามันคือความฝันหรือความจริง แต่กุญแจห้องพักเบอร์ร้อยสี่ที่เขากำแน่นจนลืมทิ้งไว้ในกระเป๋ากางเกง เป็นหลักฐานยืนยันชั้นดีว่า เขาไม่ได้ฝันไป ความสงสัยเอาชนะความกลัว บอยอยากรู้ว่าเมื่อคืนเขาไปนอนที่ไหนมา เขาตัดสินใจล้างหน้าล้างตา หาข้าวกินเพิ่มพลัง แล้วขับรถย้อนกลับไปทางเดิม แดดเช้าที่สดใสทำให้ถนนเส้นเดิมดูไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สองข้างทางเป็นทุ่งนาและป่าโปร่งที่สวยงาม บอยขับรถช้าๆ มองหาจุดสังเกตเมื่อคืน ป้ายนั้นน่าจะอยู่แถวนี้ เขาชะลอรถเมื่อเห็นทางแยกเข้าถนนลูกรังที่คุ้นตา สภาพถนนยังคงมีรอยล้อรถของเขาบดเป็นทางยาวเข้าไป แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกเกรียวไปทั้งตัวคือ ป้ายที่ปักอยู่หน้าปากซอย ป้ายไม้เก่าๆแผ่นเดิมที่เขาเห็นเมื่อคืน ที่เขาอ่านว่า บริการห้องพัก ยี่สิบสี่ ชม เมื่อมองชัดๆในแสงแดดจ้า ตัวหนังสือสีขาวซีดที่ลอกร่อนนั้นแท้จริงแล้ว เขียนว่า ทางเข้าสุสานมูลนิธิ เมรุเผาศพไร้ญาติ บอยกลืนน้ำลายอึกใหญ่ เขามองเข้าไปในซอยลึกสุดสายตา ไม่มีโรงแรม ไม่มีรีสอร์ท มีเพียงป่าช้าเก่าแก่ที่มีศาลาพักศพโทรมๆตั้งอยู่ไกลๆ และสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นเรือนแถวห้องพักเมื่อคืน แท้จริงแล้ว คือโกดังเก็บศพเก่าแก่ที่เรียงรายกันเป็นตับ ลักษณะเป็นอาคารปูนชั้นเดียวยาวๆ ที่ปิดตาย เขาจินตนาการไม่ออกเลยว่า เมื่อคืนเขาไปคุยกับใคร เขาเซ็นชื่อในสมุดอะไร และห้องที่เขาเข้าไปนอน มันคือช่องเก็บศพหรือเปล่า บอยรีบหักพวงมาลัยกลับขึ้นถนนใหญ่ เหยียบคันเร่งมุ่งหน้ากลับบ้านเกิดทันที โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย กุญแจห้องเบอร์ร้อยสี่ที่อยู่ในกระเป๋า เขาตัดสินใจโยนมันทิ้งลงแม่น้ำโขง เมื่อขับผ่านจังหวัดหนองคาย เพื่อให้มันจมดิ่งไปพร้อมกับความทรงจำสยองขวัญในคืนนั้น ปีใหม่ปีนี้ บอยได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตว่า ทางที่เร็วที่สุด อาจไม่ใช่ทางที่ปลอดภัยที่สุด และบางสถานที่ไม่ได้มีไว้สำหรับคนเป็น